รถติดทุกคน รถติด โอ้ย ลงมาตั้งแต่เนี่ย เนี่ยเราก็สามารถมานั่งตรงนี้ได้ด้วยนะเนี่ย ทางนี้ทางยากหน่อยนะคะทุกคนเนี่ย ลื่นมากเลย เพราะตอนเช้าฝนเพิ่งตกเนี่ย อันนี้เราก็จะมาเที่ยวสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะคะทุกคน จะเป็นร้านอาหารนะ เนี่ย เราก็ไปเรื่อยๆ หน่อย ทางเขายังไม่ค่อยดีนะคะ มันลื่นเนี่ย ทางลื่นมากเลยเนี่ย ทางไปร้านอาหารร้านนี้ธรรมชาติดีมาก ทำให้เราตื่นเต้นแล้วก็หวาดเสียวนะคะทุกคน เนี่ยอยู่กลาง น่าจะอยู่กลางทุ่งนาแน่เลยอ่ะ เนี่ยตลอดเส้นทางเพราะมันมีทุ่งนานะคะ รถมาติดอยู่ที่นี่แล้ว เดี๋ยวน้องมนต์ลงไปดูกัน รู้สึกว่าไปต่อไม่ได้ เรามาผิดที่นะคะ ดูก่อน รถติดแล้วอะ นู่น อ๋อ มันลงกว่าที่นั่นแหละ มา มันจังขึ้นมาอ๋อ ล้อลงไปเยอะหน่อยเนี่ย น่า ที่ไหนบ่ติดเลยนะ น่ะ ดู ล้อติดลงไปลึกอยู่นะเนี่ย มันเป็นเนินเล็กๆ ทุกคน แต่ว่ามันจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มัน ตรงนี้ติดลงไปเยอะเลย เฮ้ย ตามหาร้านอาหาร หลงทางทุกคน หลงทาง นู่น หลงทางเข้ามาในป่าเฉยเลย รถติดทุกคน รถติด เราก็ช่วยไม่ได้ ดูสิ ดู เอา ยืนให้กำลังใจอย่างเดียวทุกคน คลองเล็กๆ เอาไปได้ไหนละ ได้ละ ได้ละ
开花。
โอ้ย ลงกับตั้งแต่พุ่นน่ะ มันเป็นร่องเล็กๆ อะนะคะทุกคน เยอะมากเลยอะ แล้วทีนี้มันไปยากอะ เอาละ อ่ะ มันจะได้แล้วนะคราวนี้
点到多一点，不要下来这样子。来来，姐姐过来，在那边用。过去，等一下，等一下，
ตั้งนาตั้งนาก็มันได้ขึ้นโต๊ะตั้งนาแล้ว
掉了，能不能去那边啊？这里会掉的，你去嘛，等一下又滑就掉下来了。
เอาละ เอาได้ละได้ละโอ้ยใส่ได้ ได้สักทีหนึ่งเอาขึ้นรถ ร้านอาหารเป็นเหตุทำให้เราติดอยู่ตรงนี้เป็นเกือบชั่วโมง หาเส้นทางก่อนอ่ะ อันนี้เส้นทางใหม่นะคะทุกคนที่เรามากันก็คล้ายๆกันนะคะ หวังว่าคราวนี้ไม่ติดแล้วนะ ใจกล้าสู้เสือว่ะ นับถือน้ำใจมาก ทางยากแค่ไหนก็พาไปอ่ะ บรรยากาศรอบๆที่เรามาอยู่กลางทุ่งนานะคะทุกคนร้านอาหารนี้ เนี่ย มีผ่านแม่น้ำมาด้วย โอ้ มีสะพานต้องข้ามด้วยเหรอ
等一下去偷人家黄瓜。
เนี่ยข้างๆก็มีการปลูกผักด้วยดูป้าเขา เด็ดผักมีฟักทองมีถั่วนะคะทุกคน อ๋อมีน้ำเต้าด้วยเต็มเลย ไปทางไหน รู้สึกตื่นเต้นกับเส้นทาง แล้วก็รู้สึกกลัวกลัวมันจะเหมือนเมื่อกี้นะทุกคน แต่หวังว่าคงไม่เหมือน เนี่ยพอข้างๆทางนี้ก็มีการเลี้ยงปลาด้วยเนี่ย
เจ็บร่างกาย อืม กูจริงว่ากันดีดังกว่าเสมอในสงกรานต์
โอ้ต้องผ่านร่องน้ำด้วยนะเนี่ย
โตแผ่นยาร่างกาย
เนี่ยมีร่องน้ำเล็กๆข้างหน้า
ยาดังอยู่ในแถว ไปคุยกันได้ก็ ตั้งก็เบอร์ก็ทุกคน กัน
ถึงแล้วหรือเปล่า ที่นั่นน่ะ
เนาะ
เนี่ยข้างๆก็มีน้ำไหลผ่านอย่างนี้ตลอดทุกเส้นทางเลยทุกคน น้ำใหญ่มากเลยวันนี้ขึ้นสูงมากเลยเนี่ย โอ้ย ข้างหน้ามีเขตก่อสร้าง โปรดระวัง นี่ตรงนี้มีน้ำวนด้วยน่ะ
กันถึงจะจางก็หัว
เราต้องมาระหว่างเขตก่อสร้างนะเนี่ย
等一下油够不够钱？
嗯。
那个有大大的船那里，过去就去，不够就不用。
那路能去呢？
ตั้งแต่มีติดเติมน้ำมันอ่ะ
你去啊。嗯。
路烂了。
就像这个一样啊。
ถึงแล้วถึงแล้วหรือเปล่าตรงนี้ไหม
行了，跟来过来了，不能。
ถึงแล้วถึงแล้วไปจอดรถก่อน
ต้องไปเมื่อก่อนนะ
เฮ้ยไปเยอะช่วยอ่ะ
你干什么？这个人真的。
รอบๆร้านอาหารก็จะมีน้ำแม่น้ำม้าที่ไหลผ่านมาใหญ่มากทุกคนเนี่ยกว้างมากเลยอ่ะ ไหลผ่านอย่างนี้ตลอดทั้งปีเลยนะคะเขาบอกว่าไม่มีแบบว่าแห้งนะ เนี่ยตอนเช้าฝนตกหนักก็เลยแบบว่าน้ำขึ้นมาสูงมากเลย จากข้างบนนู่น ลงนู่นเลยทุกคน โอ้ใหญ่มากเลยร้านอาหารที่เรามาคือตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเขาบอกว่าข้างในสวยมากน้องมนก็มาสัมผัสบรรยากาศสักหน่อยนะคะทุกคน อ้าวเราเข้าไปก่อน อันนี้เราก็เข้ามาข้างในร้านอาหารแล้วนะคะ ทุกคนก็จะดูเงียบๆหน่อยเพราะว่าแต่ละคนไปทำงานกันแล้วนะคะ ส่วนมากเขาจะเที่ยวกันตอนกลางคืนนั่นแหละ ดู อันนี้ทางนี้ก็มีเป็นซุ้มเป็นซุ้มไว้ให้นั่งเล่น อุ้ยมีดอกบัวด้วยอ่ะ แต่ว่ามันแห้งอ่ะเสียดายมากเลยอ่ะเนี่ย เขามีเรือให้พายเก็บดอกบัวอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ดู โอ้สวยมากเลย เนี่ยเขามีให้เก็บดอกบัวด้วยทุกคน ก็สามารถมานั่งตรงนี้ได้ด้วยนะเนี่ย เนี่ยมีปลา ปลาเต็มไปหมดเลย บึงดอกบัว ดอกบัว ดอกบัวหมดแล้ว ดู ว้าว น่าเสียดาย ดอกบัวเหลือ2 ดอกทุกคน ตรงนี้นั่งได้เลยนะเนี่ย ดอกบัวเหลือ2 ดอก <laughs> ดอกบัวเริ่มแห้งแล้ว เนี่ยที่จริงตอนดอกบัวดอกเขาบอกว่าสวยมากนะคะ ทุกคนมีแบบว่าทางให้เราเดินสะพานให้เราเดินไปถึงนู่นเลยนะคะ ดอกบัวก็จะดอกแบบสองข้างทางนี้เลย โอ้แต่ว่าเรามาในช่วงที่ดอกบัวมันแห้งแล้วนะคะ ร้านจะออกสไตล์แนวนี้เลย สวยอยู่ เนี่ยถ้าสมมติว่าดอกบัวยังออกดอกนะ สวยมากเลยเนี่ยทุกคน เนี่ยเขามีซุ้มดอกไม้เดินไปทางนู้นเลย เดินทะลุได้เลยเนี่ย สองข้างทางเป็นบึงดอกบัวอะไรอย่างนี้ ว้าวสวย ปลาเยอะแยะเลยอ่ะ มาชมบรรยากาศรอบๆค่ะทุกคนนี่สวยมากเลยนะคะ โอ้เสียดายร้านอาหารไม่เปิดวันนี้นะคะ ทุกคนข้างในนู้นน่ะที่สั่งอาหารเขาไม่เปิด หิวข้าวแล้วไปหาข้าวกินที่อื่น เขาปิดร้านอ่ะทุกคน ดูเสียดายดอกบัวแห้งหมดแล้ว ร้านอาหารเขาปิดนะวันนี้ ข้างๆร้านนะคะ ทุกคนข้างๆร้าน ดูข้างๆร้านมีการปลูกสตรอเบอรี่ด้วยอ่ะ แต่สตรอเบอรี่ยังไม่ออก มีการปลูกดอกด้วยนะคะ ทุกคนเต็มเลยนะ นอกจากดอกแล้วนะคะ พอมองไปนี่ค่ะทุกคนมีทุ่งนาอย่างนี้เลย ร้านอาหารตรงนี้บรรยากาศดีนะคะ ทุกคนอยู่กลางทุ่งนาเลยอ่ะ เสียดายวันนี้เขาไม่เปิด ตอนแรกนึกว่าเขาเปิดเข้ามาแล้วไม่มีคนเลย เราเดินมาข้างๆทางนี้นะคะ ทุกคนรู้สึกว่าทางนู้นมีสวนดอกไม้อ่ะ เอ้ยมีสวนดอกไม้สวยๆเนี่ยต้องข้ามสะพานไปแบบนี้เลยทุกคน เนี่ยข้ามสะพานไปก็นี่เจอกับสวนดอกไม้ทุกคนค่ะปลูกดอกไม้ไว้เยอะมากเลยส่วนมากจะเป็นดอกกุหลาบนะคะ เอาไปดูใกล้ๆหน่อย เขาปลูกดอกกุหลาบไว้เยอะมากเลยเนี่ยดูสิ ว้ายสวยๆหอมๆทั้งนั้นเลยอ่ะ หมดแล้วต่อไปเราจะไปไหนต่อ เราจะเดินไปสวนข้างๆอ่ะทุกคนเพราะว่ามันอยู่ติดกันนะคะเขาแล้วก็ตรงนั้นก็สวยมากเหมือนกัน นี่เลยก็เป็นที่เดียวกันนะคะ เนี่ยน้ำใหญ่มากเลยวันนี้ดูสิ ว้าวที่จริงถนนเนี่ยถนน นี่นะคะทุกคนถนนเนี่ย มาจากทางนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อไปทางนู้นได้นะเดี๋ยวนี้น้ำใหญ่เกินดูทุกคนไม่สามารถข้ามไปได้อีกนะคะ ถนนขาดแล้ว เราจะเดินไปร้านอาหารข้างๆตรงนู้น ทุกคนที่เราเห็นข้างๆถนนข้างถนน นี่ข้างถนนของเขามีอะไร มีฝรั่งค่ะทุกคน ดู มันมีฝรั่งอ่ะเนี่ยออกลูกดกมากเลยเนี่ย ว้ายลูกฝรั่งดกมากเลยทุกคน ดูข้างบนใหญ่มากเลยอ่ะ นี่ต้องเสร็จแล้วต้องเสร็จแล้ว เด็ดสักหน่อยนะ อยู่ไหนอยู่ไหนที่มันสุกๆเมื่อกี้ เนี่ยดูลูกใหญ่มากเลยอ่ะ เด็ดสักลูกเด็ดสักลูกทุกคน เอ้ย เนี่ยออกตามธรรมชาติก็จะแบบนี้นะคะทุกคนจะอร่อยแบบนี้น่ากินมากเลยนะเป็นสีเหลืองๆเลยอ่ะ เนี่ยลูกใหญ่มากเลย โอ้ออกดกมากเลยเนี่ยดูเต็มต้นเลยทุกคน ต้องชิมต้องชิมนะคะทุกคนต้องชิมหน่อยอะ เนี่ยฝรั่งเขา หวานมาก หวานมาก อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมาก ข้างหลังมีกระท่อมด้วยเวลาเขามาทำนาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปหาหมูเราตรงนู้นก่อนนะคะทุกคน ไปหาหมูเราก่อน เอามาถึงอีกที่หนึ่งนะคะเนี่ยเขาตกแต่งสวยมากเลยอ่ะ มาเที่ยวกันนะคะ ว้ายบรรยากาศดีมากเลยทุกคนเนี่ยเขาปลูกดอกกันเต็มเลยอ่ะ หอมมากดอกนี่คือดอกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ หอมมากๆเลย เส้นทางที่เราไปเที่ยวกันนะคะทุกคนส่วนมากก็จะประมาณนี้เลย <laughs> รื่นรื่นมาก อยู่ท่ามกลางทุ่งนาอีกแล้ว ดูก่อน ลื่นมากเลยนะ ทางไปยากแต่ไปถึงแล้วทุกที่สวยล้วนแต่สวยงามนะคะ วันนี้เราก็เที่ยวแบบสนุกสนานมากๆเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวน้องมนก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อที่จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศในที่ต่างๆนะคะอีกหลายๆที่นะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้องมนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการไปทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ ว้าว เขาเลี้ยงวัวด้วยเนี่ยกระท่อมเล็กๆ อันนี้เขาเริ่มปรับพื้นที่แล้วนะคะทุกคนที่จะปลูกผักต่อไปอันนี้เขาปลูกอะไรอ่ะ อ้าวนี่เราจะได้ขึ้นเรือยอชต์ <laughs> อันนี้เรือยอชต์ของที่นี่นะเนี่ย อันนี้คือเรือนะคะทุกคนไม่ใช่บ้านนะนี่คือเรือคนพอเราขึ้นมาบนเรือนี้นะคะ ก็ข้างล่างก็ภาพบรรยากาศข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้เขามีเรือให้นั่งด้วยนะเนี่ย เรือนี่พอเราขึ้นมาข้างบนนะคะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เป็นทรงรูปเรือนะคะ ว้ายข้างบนก็ยังมีที่เล่นอะไรพวกนี้มีการขายของด้วยเนี่ย มีอะไรเนอะ